สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องปองป่าและ เอฟ ซี หมอลำเพชรลำเพลินที่รักสู้ผู้สกนครับพี่น้องครับผม จ้วดๆครับยินดีต้อนรับเข้าช่องลุงตู่ป้าหน่อยสายจ๊วด J01 official นะพี่น้องครับขณะนี้เวลาประมาณเที่ยงแปดนาทีครับพี่น้องครับ พบกันวันนี้วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบเก้า เดือนกันยายนพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับพี่น้องครับใกล้จะสิ้นดาวสิ้นเดือนแล้วนะครับนี่ จอจันเข้ามาแล้ว
สวัสดีครับ
ครับการเปิดฤดูกาล ไม่ได้
มาพี่น้องเขาง่าย
ขอแจ้งข่าวพี่น้องนะครับมีข่าวมาแจ้งพี่น้องครับนะครับสวัสดีครับเสี่ยอ้อครับผม
สวัสดีครับ
กินข้าวกับยังนี่
ครับมัน ผัดบักแตงใส่หมูครับ
พานบักแตงมานี่
ครับ
หวานนึกว่าตำบักแตง
โอ้ย
กินง่ายข้าวเจ้าก็มีคือบอกข้าวเจ้าว่าข้าวเจ้าอ่อนๆอ่อนๆเลย หรือประมาณข้าวเจ้า
มานัดข้าวเหนียวครับ
โอ้ เอาเดี๋ยวต้องกินกับ ก้อยนะครับ
ครับ
เที่ยงแล้วพี่น้องครับได้เวลาเที่ยงทำเที่ยงกินแล้วนะครับ
อืม
ขยับเป็นขยับเป็นกินมาซะยากยังก่อนฮะ ตื่นเป็นขยับอะไรนะ
นิ่งไปหลับใครจะเป็นกิน
นิ่งเป็นหลับโอ้คันนิ่งเนี่ยมันหลับขยับจะน้อยนะมันกินนะดู
นะครับ
ปานอ้วนครับพี่น้องครับ เอาละครับป้าอ้วนสวัสดีครับ เอาให้ป้าอ้วนแจ้งข่าวด้วยว่าจะไหนครับป้าผู้หลักผู้ใหญ่เนี่ยแจ้งข่าวนะครับเนี่ย
อืม
แค่จะได้ก็วันที่สี่ที่หาเนี่ยแจ้งข่าวนะครับ
อืมเขาก็ว่าเปลี่ยนวันที่เก้าพุ่น
เลื่อนไหมครับ
เปลี่ยนแล้ว
เลื่อนแล้วว่าไหมครับปกติเราจะเปิดฤดูกาลวันที่สี่ที่หาได้ไหมครับ วันนี้เลื่อนเป็นวันที่เก้าแล้วนะครับเนี่ย
มันก็ต้องเลื่อนเพราะมันยังมันก็บ่พร้อมร้อยเปอร์เซ็นต์เนาะ
อืม อืม
หนึ่งจังพอมันเสื้อมากก็ต้องเฮ็ดป้ายเฮ็ดหยังมันต้อง ใช้เวลา
อ่าใช้เวลาเนาะ
อืม
ต้องมีสปอนเซอร์ขึ้นเนาะหอยตรงลงเต็งเด้ง
งานต้องมีป้ายให้ว่าซื้อขึ้นเด้
อืม แม่นครับป่า
เราสิมาเฮ็ดสั่งเฮ็ดป้ายมันบ่ไว้เฮ็ดป้ายเดียวเนาะมันบ่เดียวมาง่ายเด้
อืม ว่า ได้ยินผู้ร่วมบริหารเพิ่นว่าจะไปหา
เออคันว่าห้าตัวก็สิบแผ่นแล้ว
หาตัวฟังละฟังละหา
ฟังละห้าเออ
เออหอยตรงลงเต็งเด้งอืม
มันก็สิบแผ่นน่ะสิบตัวเนาะ สิบแผ่นไอ้ตัวก็เพิ่มปลั๊กไฟอีกแล้วเจ้า
โอ้ยสลับหน่อยเนาะ
เฮ็ดปลั๊กไฟยาวไป หาปลั๊กเลี้ยงลงมาฟังละหาปลั๊กเลี้ยงลงมาพุ่นแล้วเนาะ
เออ อ่าทราบลาบ
เอ้ยเสียบเจ็บเสียบเจ็บเสียบเจ็บเนาะ
ตอนระบบ ไม่ยากไม่ยากขอแต่มีทุน
อืม เออขอต้องมีทุน
เดี๋ยวจัดให้ <laughs> เออ
เป็นสายไฟเป็นพ่วงเป็นจุดเป็นจุดเป็นจุด
เขาเอามาดึงฟังนี่จุดหนึ่งดึงฟังนี่จุดหนึ่ง
เออแม่นฟังละจุด
ข้านฟงข้านไฟ คนละฟังไปเลยครับเพราะตู้ไฟเขาก็มีไม่ยากไม่ยาก
นั่ง นั่งไว้ที่ระดับแรกต้อง ฟ้าวเก็บก่อน
อ่า ต้องมีลูกน้องทีมงานได้
โอ้ยมีเหรอเนาะบ่มีบ่ทันดอก
ปีกายให้น้ำหาแต่กระเทยครับมายกซอย
ลูซี่ลูซี่ติ น้ำหาลูซี่บ่
<laughs> ให้ผู้ใดยกซอยเขากับผู้ยกเลยครับ
เออเอา
เออ
ให้
เอาเดี๋ยวตู้จะพาจ้างเรามาจะไปเพราะว่ากินข้าวกินน้ำแล้วบ่
กินเรียบร้อยแล้ว
อ่ากินแล้วครับพี่น้อง โอ้อากาศมันนี่ก็ร้อนนี่คือเก่าแล้วครับพี่น้องครับกับบรรยากาศตอนเที่ยงกว่าๆครับ ขออนุญาตแจ้งข่าวเพิ่นว่าวันที่สี่ที่ห้าในเลื่อนเป็นวันที่เก้าเลยพี่น้องเด้อ บัตรราคากับร้อยสี่สิบเก้าคะแนนคือเก่าแล้วครับพี่น้องครับ เปิดกะยี่หม่องเก้าครับสนามกีฬากลางครับ บ้านแพงครับครับตำบลแพงอำเภอโกสุมพิสัยจังหวัดมหาสารคามครับพี่น้องครับ ไม่ได้มานั่งถ่ายแค่สี่ห้าโมงเช้านะครับนะครับ ว่าจะมาเก็บจุ้งเก็บจอดครับถ้าทีมงานเพิ่นสิมาเก็บอยู่หรือว่าบ่ได้เก็บหรือว่าจังไหนครับเนี่ยตอนนี้ก็มานั่งถ่าสองสามโมงครับ
ครับ
พี่อุเทนทำอะไรเนี่ยไลฟ์สดหรือยังเนี่ย
ยังครับ
หมานเมื่อคืนหมานไหม
พอได้ไปได้มาครับ
อืมโอ้คู่หูไปไหนคู่หูน่ะ
โอ้โหติดงานเลยว่าได้มา
ติดงาน
งานเคลียร์งาน
เออโฆษกสามคนมาเลยก็คุยกันสนุกสนานดีเนาะ
ครับ
อืม
ก็มีคนจอยมันครับไปไปมามา
เออ มันรับมุกปัดไปปัดมาเนาะ
ครับ
มันก็เลยมีอะไรพูดให้ เอฟซีฟังเรื่อย
ถือว่า ถือว่าโอเคสำหรับผมดีกว่าคนเดียวคนเดียวมันก็อย่างว่าเนาะพูดไปพูดมามันมันไม่มีใครตอยใครตอยมา
ๆเออ อืมอืม
ครับ
ปกติพูดอย่างนี้ตลกต้องกองตึ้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 งด้วยเนาะมันยังคือ
ใช่ใช่ใช่มันมีมุกมีอะไรตบกันด้วยอันนี้เมื่อคืนถือว่าสดๆกันนะถ้ามีการนัดแนะกันเอาก็จะอาจจะดีกว่านี้อยู่
เออ อืมถ้าก็ได้ส่งได้ซ้อมเนาะมันจะเป็นการเป็นงาน
ที่ว่าเอาสดๆไว้ก่อน
เดี๋ยวก็ชินเดี๋ยวก็ชิน
สุด ครับผมครับ
ฝีมือดีจะอาจารย์อุเทนครับเนี่ย
ขอบคุณครับขอบคุณครับ
ครับผม
กินข้าวยังครับลุงตู่
กินเลยนะครับ
โอ้เรียบร้อย
เออ อะไรเนี่ย
เคอรี่เคอรี่
เคอรี่มาแล้วครับพี่น้องครับป้าเวทีน้อยมาขึ้นกับม่วนนี่พี่น้องครับนี่งามครับนี่ถึกแสงไฟแสงสีเข้าไป โอ้อลังการงานสร้างแต่ว่าฮะ <coughs> เสียอย่างหนึ่งก็คือว่านะครับพี่น้องครับ อ่า แต่ว่าเพื่อแก้ระบบได้ดีอยู่ครับก็สีแสดงได้ครับ เรื่องอัน อ่าไล่สดในกลุ่มเปิดเท่านี้พี่น้องครับ เสียงมันอาจจะขาดหายๆสัญญาณมันเน็ตมันบ่ดีเพราะว่านี่ เสียเบ้าให้พี่น้องฟังนะครับ จุดที่ว่า ทีมงานอ่ามาล่อมเพชรเพชรลำเพลินเฮาอยู่เนี่ยครับเนี่ยมันมันใกล้เสาไฟนี่ครับพี่น้องครับนี่
สองอย่าง
มันเก้าใส่สัญญาณอันนี้ครับ มันดึงสัญญาณครับพี่น้องครับนี่มันเฮ็ดเน็ตมัน
นี่แหละ จะมีปัญหาหลักเลย
ครับนี่ปัญหาหลักของแท้นะครับนี่เห็นป่ะ
ถ้าเจอตอนนี้แล้วอันตรายเลย
มันใกล้กันนะครับพี่น้องบางคนก็บ่เข้าใจโอ้ยตลอดเลยเพชรลำเพลินไล่สวนไม่ได้เป็นจังซี่ครับสั้นๆจังซี่นะครับเอาก็ยอมรับอยู่ครับก็แก้ปัญหาอยู่ครับก็ต้องคอยแก้ไปครับพี่น้อง แต่ว่า นี่เห็นบ่ครับเนี่ยห่างกันบ่ประมาณห้าร้อยเมตรครับมันจะมีเสาสัญญาณนี่ดึงดูด สัญญาณเน็ตเขาก็เลยซ่าครับพี่น้องครับมันนะครับอืดประมาณนั้นครับพี่น้องครับนี่ครับคนบ่เข้าใจก็บ่เข้าใจก็ต้องอธิบายเข้าใจครับ คนเข้าใจก็ขอพูดหลายครับพี่น้องนี่ฮะมาเบิงมาเบิงมาเบิงครับ กับบรรยากาศน้องๆแดนเซอร์ก็ส่วนมากกะอ่านอนนี่กับพี่ครับสี่ห้าคนมันเย็นสบายนะข้างล่างเฮ้ยน้องผลิตนอนนี่เหรอ
มาค่ะ
เอา
มาค่ะ
มาทำไมไม่เห็นแม่
แม่ไปอันมาจะไปอันหมอมั้งค่ะน่าจะไปนอนก่อน
เหรออืมเออเออนี่ครับ ทีมงาน ทีมงานมาแล้ว เดี๋ยวจะเอาหรือจากรอนะจอเนี่ยจะถามผู้ใหญ่บ้านก่อนว่าเขาจะเอาไว้ก่อนหรือจะอะไร
ไว้ทำไมเอาออกรถ
เขาจะมีอะไรอีกไหม
บ่บ่ออกไปแล้ว
ไม่มีนะเออถ้าไม่มีก็ลื้อเลย
มาติดใหม่กันเลยตัว
วาย
เอาไม่ตัวก็
<laughs> เออ
ลื้อหมดดีเด็ดลื้อหมด
อันนั้นเดี๋ยวอีกคนนึงเลยไม่เรียกมา
ฮะ
อีกคนนึงนะ
หนีไปแล้ว
หนีไปไหน
กลับบ้านถิ่น
เอากลับบ้านแล้ว
ครับสั่ง
ทำไมฮะ
สั่งลุงตู่นั่น
เอาคือไม่ชวนกันมาพูดจริงๆนี่
ว่าคนจะคนไปสาย
ป๋าวิทูลเนี่ยมายัง ฮะ
จักเพิ่นไปทางไหนบ่รู้
ยังไม่เห็นคือกันอีก กิน กินข้าวกินน้ำไปยังเนี่ย ผู้ใดนอนอยู่เนี่ยโอ้ เออ ต้องจูหากระฟื้นประมาณสี่โมงห้าโมงครับไปลองหากระฟื้น ฟื้นแล้วอาบน้ำมันก็ออกมาเนี่ยครับเนี่ย standby ทาจะโดนแล้วครับเนี่ย ขออนุญาตถ่ายคลิปจะน้อยอีกนาทีหนึ่งครับ เดี๋ยวก็สิขนเครื่องขนของขนจอลงมากองไว้ถ่ารถเพื่อนครับพี่น้องครับ ก็แสดงว่าน้องโมนอนนี่นะน้องโมนี่ ไม่ได้กลับบ้านหรอ ตอนนี้กับน้องๆกำลังทยอยเข้ามากินข้าวกินน้ำครับพี่น้อง ปุ๊กลุกกำลังไล่สดอยู่ตอนนี้ครับ <laughs> เอา ข้าวดีครับพี่น้องคือสิได้หูจักกันเนาะพี่น้องเนาะข้าวดีครับตามที่เพิ่นรายงานไปเลยพี่น้องครับ ตามที่รายงานตามที่เพิ่นว่านะครับ ตอนนี้ก็ อ่ารอสัญญาณจากผู้บริหารประเทศจังไหนกับพร้อมจวดครับพี่น้องครับ เอ่อวงเฮากับอาซี
แต่มันเป็นรสชาติจังได
แบกแนวนะจังน้อยครับพี่น้องครับ
หลามว่าแต่กินได้เชียว
แบกแนว จากการ อาจจะไม่เหมือนวง อื่นเขานะตามที่ว่านะพี่น้องครับ อาจจะเป็นเงินเดือน อ่า ซีบีบีงานยก โจยบอยครับว่าไงโจยบอย
สวัสดีค่ะ
อันนี้
เอาหมูหมูกระทะกี่ชุดนะ
หัวหน้าเพชรบึงกุย
อ่าไม่ใช่โจยบอยเหรอ
ให้
เนี่ยใส่เหมือนนวลโจยบอยใส่หัว
เจ้าเอาเมียแล้วติสมบอยแล้วเอาฟอยก็เอาเมียแล้วติมา
ฮะ
ฟอยก็เอาเอาเมียแล้วติ
โอ้ยผู้ใดอีก
ก็พี่อันนั้นล่ะพี่น้องเนม
เออ
<laughs> ก็ที
เอาคุณนุ่นคือฝรั่งลูกครึ่งเหรอคุณนุ่นเนาะ
เค้กด้วยขอบคุณโอ้
ฮะ
ขอบคุณค่ะนี่ไงพี่เขาฟางถามหา
เอาแต่เช้าเนี่ย
อันนี้
เออ
ทีมงานเพชรบึงกุย
นางนางนางนอนอยู่ในห้องแม่ดวงดาวค่ะ
เออ เอาโอเคครับพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับนี้ก่อนนะครับเด้อเจอกันคลิปหน้าครับจวดๆครับพี่น้องสวัสดีครับ อ้าย